ซองลูกเคยยังบ่ได้เธอก็
ค่าดองก็บ่แพงดอกคำประมาณยี่สิบโล
<laughs> เงินห้าสิบล้านคำส่งบาทนะ
อืม
มาข้อรถจังได
<laughs> โอ้โดยโดยขอบใจขอบใจ
อืม
อาบิ๊กนะ เนี่ยทุกคน สำหรับผู้ใดมาเป็นอานาแฟนเศร้านางนี่บอกเลยว่าโชคดีเนาะอาหารทุกอย่างนี่บ่จำเป็นต้องซื้อเนาะ เพราะว่าทางเฮือนเพิ่นปลูกเองหาเองเนาะแบบออร์แกนิกเลยนะทุกคนเนาะก็คือเนี่ยรวมทั้งมักไม้ มักไม้นี่ก็ ปลูกเองอยู่สวนเลยเนาะ มีเนื้อที่ประมาณเก้าสิบเฮกตาร์
เอาลูกเคยจะให้อะเนาะ
<laughs> สบายดี สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงและสำหรับตอนนี้กูเองก็ยังอยู่ที่เมืองง่อยนะทุกคนเนาะตามที่กูได้บอกในมืออ่าวันนี้ ซึ่งตอนนี้กูอยู่ที่อ่าบ้านน้องเขี้ยวนะทุกคนเนาะเมืองง่อย ซึ่งกูจะพาทุกคนมื้อนี้มากินข้าวเนาะอยู่ที่อ่าเฮือนของสาวนางเนาะเป็นสาวลาวอยู่ทางเมืองง่อยนะทุกคนเนาะแต่ว่าอ่าบรรยากาศอยู่ทางด้านนั้นจะเป็นแบบใดแล้วก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่กูได้มากินข้าวเนาะอยู่ที่เฮือนสาวนางนั่นเองนะทุกคนเนาะเอาล่ะตอนนี้พวกเราเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามชมคลิปช่องกูก็อย่าลืมเนาะในการ กดติดตามช่องเนาะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆนะตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วเนาะ สบายดีสบายดีหลายผู้หลายคนเนาะอ่านี่คือสาวนางเนาะอ่าสบายดีมื้อนี้
สนามคนงามเลย
มื้อนี้เพิ่นเฮามีบุญมาหยังนะมื้อนี้
แม่นมื้อนี้จะเป็นอัน เขาเจ้าถ้าเว้าเป็นความลาวนี่เขาเจ้าจะเอิ้นเป็นบุญอันบุญปลดปีแต่ว่าแต่ว่าถ้าเว้าเป็นอัน
บุญปลดปี
คำเว้าของอันคนกะหมู่นี่เขาเจ้าจะเอิ้นเป็นอันบุญกะเลอ
อืม บุญเกลอโอเค
แม่นๆเอาง่ายๆก็คือกินแล้วไห้
อ่าเนาะ <laughs> อ่าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้กูจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่า
แบบ มันเป็นคล้ายๆมันเป็นคล้ายๆแบบอัน
บรรยากาศบุญเกลอเป็นแบบใด
การส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หั้นน่ะ
อ่าส่งท้ายมาการต้อนรับโอ้ย
เป็นพี่น้องไว้มายาม
<laughs> ทางไหนกำลังแต่วงสบายดี
โดนๆมายามแล้วเจอกัน
สบายดีสบายดีอ่ะทางด้านในเนาะอันนี้ก็ คืออยู่ในบุญประเพณีของอาณา เผ่ากะมุเนาะก็จะเป็นเพิ่นว่าเป็นบุญเกลอนะทุกคนเนาะซึ่งก็เป็นคล้ายๆเป็นต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งอาหารว่ามีมาหยังแด่เนาะ เดี๋ยวทุกคนเนาะเข้ามา อ่าที่เราเห็นเนาะที่ว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะทุกคนตามที่คนโฮมาก็คือจะเป็นมันเป็นเผือก เป็นมันเป็นเผือกเนาะจะมีมันต้นมีมักมักฟักเนาะมักฟักทอง อย่างเหล่านี้เป็นต้นเนาะ เอ่อซึ่งกันเป็นการแสดงให้เห็นถึงอันน่ะ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะทางเรื่องอาหารการกินเป็นธัญญาหาร
พาเข้าแบบว่าอันมีวง เราให้ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ทางเทิงนะขึ้นมาเบิ่ง
แม่นบ่มีมีมีหยังเกาะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเหล้าไห
แม่น
โอเคโอเค
แบบเขาเจ้าจะจัดเป็นพาข้าวอันผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่สินะ
อ่า
เขาเจ้าจะกินอยู่ทางเทิงเพราะว่าเขานับถือแนวนั้น
อืมอืม อืมโอเคเราขึ้นไปเบิ่งเลยไปเดี๋ยวให้นางพาไปเบิ่งเลยเนาะทุกคน เนาะก็เป็นประเพณีนะทุกคนทั้ง คุณเองก็บ่บ่บ่เคยเห็นแบบ เต็มรูปแบบนะทุกคน อยู่ทางซันเทิงนี่ก็ จะมีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เพิ่นนั่งกินข้าวสบายดี สบายดี อ่า จุดนี้เนาะ
อันนี้เพิ่นจะแยกให้เป็นซ่องผ้าก็คือผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าไทเฮือนเนาะแต่ว่าผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าเฒ่าแก่ที่แบบว่าอันเขาเจ้ามาอัน
อ่า
เว้าให้พรกับครอบครัวเราสินะ
อืมมาให้เราให้พร อืมแบบเป็นแบบหม้อพรใช่ประมาณนี้
แม่นแม่นแม่นประมาณนั้นเลย
อ่า โอเคเนาะอันนี้
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอันเหล้าให้ที่แบบว่าเขาเจ้าจะตั้งอยู่อัน พอดูด้วยซะ
อืม พี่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  <laughs> อ่าที่กินแล้วให้ต้องมีทอดูดก่อนเออ
เสื้อไทยเสื้อน แม่นโอ้ย
แต่หากจะได้เออก่อนโอ้
เขาเจ้ายังบ่ได้ล้างเทื่อ
น่ะ มันบ่
อันนี้ยังบ่ได้ล้างเทื่อ
อยากพักเยอะเมเนี่ยก็เอออยากจะเบอ
ที่กินข้าวอยู่เทิงพี่ติ
เอาซ่องอันเบิ่ง
เอื้อยกินอยู่ลุ่ม
กินอยู่แม่มันยาก
แม่เขายังบ่ได้ล้างเทื่อ
ไปเอาผ้าขาวเหล็กใส่หนัง
ฮะ
อันนี้จะเป็นทอดูดเราให้เนาะเฮ็
พอดูดเรา
แม่น
ดมาด้วยด้วยด้วย
ให้
เป็นงาน handmade
ด้วยไม้ อ่าก็คือ
จับอันนี้
ไอบิ๊กอยากลองบ่
ลองมาแล้วต้องลองแหละ ห้องหมักแม่นบ่
เราเป็นเหล้าน้องสาวเฮ็ดเองอันนี้นะ
โอ
จับ้นี่ อ่ะเอาหน่อยปักซะฮะ
ได้บ่ แม่เขาจะยังบ่ได้ล้าง
ถ้าซ่องเนาะแม่เนาะ
ล้างแหละตัวนี้นะ
ถ้าซ่องเนาะ
เนี่ย
สี่เนี่ย
ซี่
สี่
ให้มันซี่
เอาเอาไปล้างก่อน
ไปล้างอยู่หลุมอย่าดูดนี่น่ะ
เนี่ยทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมา
เวลา น้ำลายเข้าหัน
ทดลองลิ้มลองเล่าให้เนาะ <laughs> คือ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 เป็นหยังเป็นหยังคือ
ถ้าเขาเจ้าเออแล้วยังได้กินอยู่นะ
แต่
เวลาเขาดูดเหล้าให้เขาต้องแบบ
ล้าง
ผักเยอะล้างที่ล้างเยอะ
มากินอยู่มอเศร้าจังซี่ อันนี้
เนี่ยอันนี้เฮาก็บ่ฮู้แม่อันเป็นหยังแบบว่าอันเวลาเขากินเหล้าให้เขาจะมากินอยู่หม้อเช้าหม้อมาหยังคันบ่มีเช้าแล้วเขาเอาแม่นหยังอันนั้นตั้งนะ
น่ะแม่ ต้องกินดูดอยู่เศร้า
อันนี้เนี่ยแม่นแม่นหลักมันหลักเศร้าเฮือนคำยาวคำเฮือนแม่น
เป็นเศร้าคำเศร้าคูณ
หลักมัน
อ่าต้อง
แม่น
สองอันได้แล้ว
ต้องกินอยู่มอเศร้า
สี่เสื้อไหม
สี่
ความหักษาที่เฮือนว่าฉันแม่
อืมอืม
พญาติบัตรกรรมนื้อมือนั้นหัน ลูกชายลูกเพิ่มมาเบิ่งควาย
จอกแม่อะ
เกิดลูกฉันละน้องบ่ลงเป็นมือสองมือสามมือแล้วเอาเหล้ามาไข่ผัดตกแทะพุ่น
โดย โอ
ว่าแพทย์บ่เอก้ เรื่องสังคมเรื่องพี่กันได้ลูก
อืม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 โดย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 
หลานบ่แม่นลูกบ่หลาน
ถือว่าเป็นอันเป็นการเคารพนับถือของเขาเจ้า
อื
มันเป็นฮีตของประเพณีของเจ้ามาแต่กี้
ม อืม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 คือเวลาเขามีเรื่องอย่างที่มันแบบบ่สบายใจบ่เรื่องหยังต่างเขาก็มาขอพรขอหยังนำเพิ่นซี้เนาะ
ลูกหลานไปหันมานี่โอ้ยอยู่บ่สบายจะเฮ็ดอันนี้พัดดีเขาก็ดีแท้
อืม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 
ก่อนจะไปทางเดินแล้วมัน
มาครอบมาไขว้
อืมมาครอบเออลูกหลานไปนั่นนั่นนั่นนี่เฮาหันมันยืนเนอหลังลานแล้วก็จุ่มเพื่อนบอกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเด้
เอาสามอันพอละติ
อ๋อ
นั่นนั่นแหละอัน
อ่าอ่า
สี่
ฮิตสังคม
โดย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 
อันฮิตอันนั้นก็หมู่เฮาซะเยอะ
โดยโดยโดย ให้ผู้เฒ่าเขาเจ้าอันนั้นก่อนเนาะเฮ็ดพิธีก่อนแม่นบ่
แม่น แม่นแม่น
อ่า
แล้ววันนั้นเรายังจะได้ขึ้นมากินสินะ
อ่าอ่าอ่าโดยโดยโดย
แม่ แม่เฒ่าเลย
สวน
เนี่ยถ้าทุกคนเบิ่งเนาะเราว่าเราให้เป็นแบบใดเนี่ยประมาณนี้นะทุกคนก็ที่จะเป็นให้
อย่างมาเยอะหลายเยอะเนาะ
เว้นทางไหน
อันนี้เป็น
อันนอกว่าก็นอกก็จุจุเบอร์เอง
ทางใน จะมีอ่าเป็นนั่นก็เป็น
นอกจูเนอร์นอกจูเบอร์
แก๊บกับข้าว
แกบ
เก็บกับข้าวปนกัน
แกบกับข้าวปนกันเป็น
แก็บเข้าแป้ง
ว่าเรา
ปักเลย
เฮามักด้นปานใดนี่คันเฮามักเราให้ประมาณ
สี่ห้ามือ
สี่ห้ามื้ออ๋อเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะอือฮึ
ผู้อินแหละ
โดยเนาะอาทิตย์หนึ่งเนาะ <laughs> เอ้ยนะทุกคนก็แต่ว่าก่อนก่อนที่เฮาน่ะจะ
แม่
ได้อัน อดใจเราท่าก่อน <laughs>
เทียนโอ้
อ่าคือตอนนี้เราต้องได้ท่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั้นก่อนเนาะกินก่อนแล้วเราจึงค่อยกินเพราะว่า
เอาเทียนมัน อันนี้มันนั่งล้างมือแต่
เราต้องได้ไปลงไปกินข้าวก่อนเนาะกินข้าวแล้วจึงค่อยมาเริ่มมากิน
เออ
นี่น่ะ
อยากถึงมามันแปะมันยังสิช่วย เออ ทำล่ะ
อ่าเอาน้ำเติมใส่ครับ นี่ทุกคน
เสื้อด้วยเอาก่อนสี่อัน
แต่ว่าไส้แข้งเนี่ยเอาเบียร์ใส่ได้เด้
เสื้อหน่อย
โอ้เอาเบียร์ป่นใช่บ่
ไส้แข้งนี่
เบี้ยป่นได้
อ๋อ
เออสี่แล้ว
เฮานี่น่าจะบ่เป็นไส้แข็งแล้วแหละ <laughs> จะไส้อ่อนแล้วกว่า
บ่แต่ว่า
อ่าเดี๋ยวให้
มันว่านก็
อ๋อเดี๋ยวให้พ่อเฒ่าเพิ่นลอง
เดี๋ยว
พ่อ
เดี๋ยว
เรา
เฒ่าเพิ่นจะ
แม่ตัวยัง
เราสิเป็น
เล่า
มัน
คนจมแล้วก็สิมีอันแบบว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะเว้านำหลังเรามา
จมพิษ
ตี
สินะ
อืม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 
เน้นละล่ะ เออเออเน้นละเน้นละ
มันแน่ โอ้ยมันติดเทียน
ยังยังบ่ได้อันนั้นเทียนเทื่อ
ติดติดติด
ติดติดให้ยังบัตรก็ติด
เนี่ยทุกคนก็จะเป็นพิธีเนาะพิธีกรรมทางศาสนาของเผ่ากะมุเฮาเนาะที่ ก่อนจะดูดดื่มเหล้าให้ก็ต้องมีพิธีการ
นี่ก็เอ้ย
การเว้าการว่าเนาะการ
อันนั้นใส่นี้ก็ได้
การเล่าการครอบการไขว้ผู้เฒ่าผู้แก่
ก็จะเป็นจักก็ได้
เพิ่นก็จะเว้าเนาะ
เออถึกมือ
สาธุสาธุสาธุ เออตายะสักมิตรสักพนึงเออหกรอบรอเรียนมึงกรอกมึงเวยปกปีปกวอน เออไรกีกินอลัมเบอร์อันยันเอออันคุมภาคคุมเพคุมเทคุมก้อนคุมพระคุมโลกคุมวงคุมรุมอันก็เลยแม่เทเลยลูกเอออันคุมคุมโลกำเออ
ตัวกันหลอกอะไรแบบนี้
ป้าอันนี้ไงก็ไง น้อยยศเลย
ลองบ่ไอ้กูลองบ่
เนี่ยผู้เฒ่าคนนั้นก่อนก็ได้
คม
คมบ้าน
เนี่ยเอาตัวนี้เซอร์แม่
เป็นได้
เราแก้ขมังแนวนี้
นั่นแหละตัวตัวมักเขียนตัวมามักเล่า
เออ
ไอ้บิ๊ก
ต้องต้องได้
ลองบ่
ต้องได้ลองแล้วแหละ
เอาเขาเขาไปลอง
ต้องได้ลองเลยแม่นบ่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทดลองเบิ่งก่อนมา
เอาตัวนี้ใส่
เออตัวนี้
ดูดตัวนี้
ตัวได้ก็ได้อ่ะตัวนี้ก็ได้
อันนั้นดูดยากเมื่อใหม่นั่น อันนี้บริษัทน้ำก้อน
เอาอันสโลมใส่สโลมแม่
ใช่สโลมยัง
ฮะ
สโลมกับบ่แม่นเข้าส่งสโลมมัน
กินง่าย
อันนี้ไส้ดีดอก
สโลมต่างหาก
อ่าโดยโดยโดย
ไส้ดีเขา ไปล้างแล้ว
เนี่ยอันนี้ก็เป็น
มันบ่แม่น
คันคันคันไพ่บ่ถนัดดูดที่เป็นอันน่ะท่อไม้
ท่อไม้เอาไม้เห็ด
ก็เป็นเอาไส้นี่ก็ได้เนาะเป็นไส้ยางเลยทุกคน
เป็นงานแฮนด์เมดแบบนี้
มาแล้ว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 
เนี่ยเลยลงเฮียงลงดูบ่ลง
ลงลุง
ลง เออ
อืมว่านเนาะ ว่านว่านว่าน
มัน
ว่าน
เอ้ยเราคนเราตรงนี้
เป็นไงล่ะ
เหมาแทนเดี๋ยวนี้
อ่ะลองดูตึมมาหนึ่งก่อนแม่ นึกก่อนแม่ โอ้โดยโดยขอบใจขอบใจ
อืม
อ่ะบิ๊กไหม อ้าวบ่อยากว่างเลย
แบบ
เออขอบใจไล่เด้อ
เข้มข้นขนาด
มาแม่กินแม่
โดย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 
ใส่น้ำก้อนนะ
โดยโดยโดย
ไทยบ่ลง
ลองแม่ไอ้บิ๊ก
มาตำกัน
ลองอันนี้ก้อนจะกินอันนั้นน่ะ
โอ้โดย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 เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อโดยปีใหม่ฟ้าใหม่อยู่ดีมีแห้งโดยโดยอยู่ดีมีแห้ง เอาจนให้แห้งเลยก็ได้บิ๊ก เออ
เออ กินตอนนี้เมา
ขอบใจไล่พอเด้อขอบใจไล่เด้อ เอาบิ๊กส่งจอกกับเราเนียนทองอะไรเนี่ย
กินข้าวปะนี้
ไปกินข้าวก่อนเนาะ โดยกินข้าวก่อนแล้วจึงอันนั้นก็ได้ กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวจะเมาก่อน อาการเบื้องต้นหลังจากเบียร์ซ่องจอกเราให้หนึ่งเกินเป็นระดับ
เออ
มึนเลย มึนเลย
นั่งพนังแบบ
มึนๆนิดนึงเนาะ
ปรุงแต่งตัดหยิบ
อ่าทุกคนเมื่อกี้ก็
ผู้ใดต้องการ
เบียร์ซ่องจอกเนาะตามพิธีเนาะเพราะว่าเป็นปีใหม่นะมื้อนี้เราก็ได้มากินข้าวอยู่เฮือนของชาวนางซึ่งว่าเป็น ช่วงเพิ่นอ่าช่วงท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะของเผ่ากะโมเนาะหรือว่าเป็นบุญเกลอนั่นเองนะทุกคนก็จะมี เป็นบุญปลดปีเนาะก็จะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นอ่าญาติพี่น้องเพิ่นก็มาเต้าโฮมกันแล้วก็มากินข้าวสามัคคีกันเนาะมากินข้าวโฮมกัน เป็นมื้อรวมญาติก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งอ่ามื้อนี้เราก็จะได้กินอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะทุกคนก็จะมีเผือกมันอันนี้จะเป็น อ่าซา ซาอ่าเป็นมะเขือใส่ซี้นหมูแม่นบ่ มี <laughs> กะหล่ำปี <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปผักบ่ ซุป ซุปซุปผักขมกับยอดหวายอันนี้จะเป็น อบอน แล้วก็อันนี้ซุปซุปไก่แกงมากเตามักโตน เราก็บ่ถึกละ <laughs> อันนี้ก็เป็นฝีมือของสาวนางครัวทั้งหมดเนาะก็มื้อนี้เช่น <laughs> อันนี้เนี่ยเด้ออ่าเนี่ย เบิ่งไว้เนาะไผมาเป็นเขยก็เบิ่งมันจั่งใด <laughs>
ยังว่างอยู่บ่
เอ่อดุมันขยันเพียรแบบนี้เนาะจั่งใด
สอง สองลูกเขยยังบ่ได้เธอก็
ค่าดองก็บ่แพงดอกคำประมาณซาวโล
<laughs> เงินห้าสิบล้านคำส่งบาทนะ
อืม
มาขอรถสันไหน
<laughs> เดี๋ยวนี้คำก็บาทหนึ่งสามพันล้าน อืม อ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมอาหารอ่ะชิมบิ๊กบิ๊กลองชิมดู นะ ซามะเกลือสามะปียังเทื่อ ยังเทื่อยังเทื่อ
บิ๊กหามีจานก่อน
อืม
เออบ่มีจาน
แซ่บเนาะ
ไก่ไอบิ๊ก
เป็นแบบ
ไอบิ๊กสิเอา
อันนี้จะเป็น ซามะเขือเนาะซามะปี
อ๋อ สามมะเขือ
แซ่บแซ่บ
เบี้ยนี่ล่างเขาเดือดใส่แข้งก็ยังบ่ถ้อย
อ่ะยก ยกเลย
บ่ถ้อยบ่ได้นะ
พี่กับพ่อให้ที่รถมาเนี่ยมันเมื่อเราอ่ะ
ล่างห้าแสนก็ยังสิก็ยังสิสู้อยู่บ่ใส่แข้งสู้
หลังห้าแสนก็สู้อยู่เนาะ
หลังห้าแสนกันยังสู้อยู่
บ่ถ้อย
อืมคนนี้ก็จะเป็นเออล่ามบอน
เพิ่งมาเอาไม้มาห้องเพลงไม้นั่นบ่มีฮอดหัวแม่ความดังบ่ได้
เออล่ามบอน แม่นบ่ล่ามบอนบ่
แมน
ใส่ซีนยังนี่
ใส่นั่ง
ซีน มีจะมีนั่งยำแม่นบ่
จับไม้ว่างบ่มีผู้ใดจับนำ
ตัวมีซีนูแต่บอก
นั่ง แม่นบ่นู่บ่ นู่นานู่อย่างงี้เนี่ย
หนูอยู่ป่านี่นะ
นู่ป่า
บ่แม่นหนูนา
อืม ซุปไก่
สองแสนได้น้ำก้อนพร้อมคันบ่เอาน้ำก้อนล่ะเก้าแสนห้า หลังก็
อันนี้เป็นหยังเผือก
มาแต่เถิงล่ะ
เผือกเหรอ
เย็นน่ะ
อืมแม่นมากเผือก
เย็นฝน
เอ้ยอันนี้อันนี้เป็นอันนี้เผือกแม่นน่ะ
อันนี้มากอ่า
มากมันหมูเนาะไม่หมูเนาะ
มัน
มากอีโมแม่นน่ะมากมากมากอีโม
มากอีโม
กับเอิ้นเอิ้นคือกัน
อันนี้มันอันนี้มันมันยังนะ
มักเผือกอันนี้
เอาวะป้า
เผือก
มึงแม่อัน ผู้สาวมากินกับของหากินเบี้ยมา
ตัวนี้
เผือกติ
กินของหากินเบี้ยมาเป้า
แมน
เผือก
สมัยยามึงสามคนเขาจะยุบจับบาตู่
เผือก <laughs> แม่นบ่
ว่าคุณนะทุกคน
บ่แม่น
<laughs> อย่าสุเปลี่ยนใส่ซอสเสื้อได้
อีโม
ไปที่เรือลงเฟซปิ้นหมูปิ้นหนังตลอด
ปลา
ตายแล้วมาปุ๊สมัยยานตายเลย
เนี่ยทุกคน สำหรับผู้ใดมาเป็นอานาแฟนเศร้านางนี่บอกเลยว่าโชคดีเนาะอาหารทุกอย่างนี่บ่จำเป็นต้องซื้อเนาะ เพราะว่าทางเฮือนเพิ่นปลูกเองหาเองเนาะแบบออร์แกนิกเลยนะทุกคนเนาะก็คือเนี่ยรวมทั้งมากไม้ มากไม้นี่ก็ ปลูกเองอยู่สวนเลยเนาะ มีเนื้อที่ประมาณเก้าสิบเฮกตาร์
เอาลูกเคยจะให้อะเนาะ
<laughs> เนาะก็คือทุกอย่างนี่จะเป็นจากสวนเนาะจากสวนของอาณาชาวนางหมดเลยนะทุกคนเนาะรวมกระทั่งเป็นพืชผัก ต่างๆแม้กระทั่งข้าวก็ปลูกเองเนาะทุกอย่างนี่บอกเลยว่าเป็นแบบ เกษตรแบบพอเพียงนะทุกคนเนาะ
มันมันปาดยางนะมาโลดเป็น
อ่าคันผู้ใดมันมันปัดยางพาราอีกตืมเนาะมารถเพิ่นว่าซั่นเด้อเออเนาะมาเป็นเคยทางฝั่งลาวนี่บอกเลยว่าสบายเนาะแต่ว่าเวียกหลายนิดหนึ่ง <laughs> เบิ่งจากอาหารเนาะเออเอาละคนเมื่อกี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวฮอดฮอดช่วงที่จะต้องได้อันน่ะ
เดินทางต่อ
ขอบกลับก่อนเดินทางต่อก่อนเนาะขอบใจนางแล้วเด้อเข้าใจหลายเด้อเด้อบ๊ายบาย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 
โดยขอบใจคือกันเด้ อ มาเยี่ยมมายามขอบใจคือกัน
ไปแล้วไปของการอีก
บายบายคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้เนาะซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่ามาฝากท้องอยู่เฮือนเช่านางเองนะทุกคนเนาะซึ่งต่อไปก็จะเดินทางไปเฮ็ดเวียกต่อเนาะก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามชมคลิปเนาะก็ลืมกันแล้วกันเด้อเนาะกดติดตามสองคนแล้วก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เนาะฝากไว้กันแล้วกันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะสบายดี สวัสดีครับ